สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับพวกเราช่อง The Trip นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่วิเชียรบุรีครับเพชรบูรณ์ครับผม
โอเคอยู่ที่วิเชียรบุรีนะคะเพชรบูรณ์วันนี้ปลายทางของเราอยู่ที่ไหนคะโชเฟอร์
อุทยานแห่งชาติตาดหมอกครับผม
วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติตากหมอกใช่ไหมคะ
ตาดครับตาด
ตาดตอรอตออา
ตาดโด
ดอเด็กตาดหมอกนะคะ
ใช่ครับตาดหมอกครับ
ตาดหมอกนะคะ เรา
ลานชมดาว
เราเลือกที่จะไปหลังวันหยุดยาวนะคะเราจะไม่ไปแย่งเขา
เดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวไม่มีที่กลาง
คนเยอะ เราเลือกไปหลังวันหยุดยาวนะคะให้เขาหยุดก่อนเราก็ตามเขาไปนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ตาดตาดหมอกเนาะอุทยานแห่งชาติตาดหมอกค่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
ถ่าย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ระหว่างทางให้ดูนะครับ
โอเค
โอเคครับ ไมมิ้นไปไหนคะ
มันไม่ไปไหนลูกไปเก็บเห็ดในป่า มันไม่ไปไหน ไหนอ้าปากก่อนอืมยังไม่ทันหมดเลยลูก สวัสดีค่ะมามิม เอาพี่หลอกทำพี่หลอกบาย เอาบายบายก่อนนะคะโอ้บายบายเอาจูบด้วยเอาจูบว้าว เอาตาตีตาตีตาตีอู้ตาตีของมามี
เรามาหาซื้อเสบียงก่อนนะครับ มาโลตัสนี่แมคโคร
อืมอย่างเงาะ
เอาวะ
โลละสี่สิบห้าบาท พอจากโลเนี่ยนะ
เราแวะมาหาเสบียงก่อนนะครับผม
เดี๋ยวขอซื้อแงะก่อนนะคะอยากกินแงะค่ะ
ที่ ที่แมคโครนะครับผมแมคโครเพชรบูรณ์
บ่เอาซีฟู้ดแม่นบ่
หืม
เอาบ่
เอานะ
ไป ใครอยู่บ่
ใช่
แมคโครขอความร่วมมือให้ท่านลูกค้า รักษาระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร
เดี๋ยวเราไปตกหมึกกันค่ะ
ตกหมึกตกกุ้ง
โดยยืนตามเครื่องหมายที่ระบุ
ปลาเนี่ย
กุ้งแม่น้ำ
พัน
พันเอ็ดพัน เอาใส่ไหน
ปูปูก่อน
เดี๋ยวเรามาตกกุ้งกันนะคะ
ใช้ไหนครับ
ใส่ใดดีวะ
กิโลละห้าสิบบาทนะครับ
ใส่นี่บ่
อืม
ที่หาตัว
เนี่ย คืออันนี้ที่เขาไปกินนะหรืออันนี้ก็แคบนี่
บ่นั่นยาก เดี๋ยวที่เราออกไปก่อน
แบบนี้แหละเนี่ย
อืม
เนี่ย
ใช่ถึงแล้ว
ใส่หมวกแล้วค่ะ ใส่หมวกแล้วค่ะ
ตอนนี้นี่นะคะ เรากำลังเข้าสู่เขตอุทยาน แห่งชาติ ตาดหมอกนะจ๊ะ จอดตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> เอ๊ะทำไมลูก โอเค เดี๋ยวเรา ขอไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะคะ พ่อทำอะไรอ่ะพ่อทำอะไร นี่พ่อทำอะไรคะ อืม
ทุกคนนะคะพัก
นี่คือทางขึ้นอุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะคะ ที่จะไหวไหวไหว
โหชันเอาเรื่องครับผม ชันด้วยถนนไม่ดีด้วยครับ
ตรงนี้ตรงทางขึ้นตรงนี้รถเตี้ยรถโหลดก็ต้องหาเหลี่ยมดีๆหน่อยนะคะ Oh no! อ่ะ ทางเป็นก็ เหมือนลาดยางแต่ว่า ดินถมหมด <laughs> ลาดยางผสมดิน อ่ะใช้ได้ นี่อ่ะ
สองกิโล
อีกสองกิโลถึงลานชมดาวนะคะ ที่เราจะไปกางเต็นท์ นี้ที่ทำการอุทยานแห่งชาติตาดหมอก
ที่ทำการ ลานชมดาวทางไม่ชัน
ลานชมดาว มีทางไม่ชัน
เอาไปทางไหน ทางนี้เหรอ
อ่ะเราเลี้ยว
ผ่านผ่านไอ้
ทางซ้ายเป็นทางดินนะคะ ถ้าตรงไปจะเป็นทางลาดยาง แล้วก็เข้าป่าหาเห็ดค่ะ
ถึงแล้วครับผมถึงแล้ว โอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับ ว้าว แดดเปรี้ยงเลยครับ
โอ้ วันนี้เหมาลานทุกคน
โอ้โหนี่ชั้นเตี้ย
ไปที่ตอนทางเราลงเลยนะ
เออ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอก ตาดหมอก ตาดหมอกนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังฝนตกนะคะทุกคน มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ต้อนรับเราอย่างดี ฝนตกค่ะ ตกอย่างหนักนะคะ แต่ว่าไม่มีลมไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน ตอนนี้ ก็ เดี๋ยวนะ โอ้โห วิวหลักล้านเลยทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องจะสวยแค่ไหนนะ แต่ว่าของจริงจังแจมอะ ตอนนี้ฝนเริ่มซานะคะ แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าทะหมอกทะเลหมอกไม่ถึงกับทะเลเนาะ เป็นหมอกฟุ้งอะ หมอกฟุ้งลอย แล้วก็สลับกับภูเขาเป็นลูกเป็นชั้นเป็นชั้นทุกคน ดูนะ สวย บรรยากาศฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะคะ ที่นี่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะคะ หลังจากฝนตกนะคะทุกคน ตอนนี้สา <laughs> คุณพ่อก็กำลังรื้อค่ะ <laughs> แฉะค่ะ ทีแรกกะว่าจะปูพื้นนั่งทานข้าว ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แฉะหมดเลย เป็นไงคะ หนาวไหมคะคุณพ่อ
กำลังดีครับ
<laughs> กำลังดีค่ะ โอ้ทุกคนกล้องอยากให้เห็นจังเลย ทะเลหมอกขึ้นตามเขา นู่น โอ้อยากให้เห็นจังเลยอยู่ในกล้องมันเห็นไหมเนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังฝนทุกคนสวยมากเลย เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ไปค่ะ จะพาไปดูห้องน้ำเฮ้ยทุกคน ดูวิวด้านข้างมาทุกคน จะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ทางขึ้นนะคะ ตรงทางขึ้นมีจุดเดียวนะคะทุกคน มีจุดเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ จะพาไปดูเนาะ โอ้ ชัดนะเนี่ย ทุกคน อ่า เรามาดูด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโถฉี่ของผู้ชายนะคะ นี่จะเป็นโถฉี่ของผู้ชาย จะอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นด้านหลังเนาะ ไปดูแป๊บหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นอะไร อ่า ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานค่ะ โอเค ที่ล้างจานนะคะ ที่ล้างจาน นี่ก็จะเป็นเสื้อห้องน้ำผู้หญิง แล้วก็จะเป็นอ่างล้างหน้า จึ๊บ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  นี่เป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะ ก็จะมี อ่า อ่างล้างหน้าแล้วก็มีกระจก ล้างหน้าแปรงฟัน ก็จะเป็นห้องน้ำคนพิการนะคะ อ่า ส่วนห้องน้ำเรามาดูกัน นี่คือห้องอาบน้ำนะคะทุกคน มีถังรองน้ำนะ ถังรองน้ำใบใหญ่ แล้วก็ฝักบัว มีที่แขวนผ้า ส่วนห้องน้ำก็จะเป็น อ่า ห้องน้ำมีทั้งหมดสี่ห้องนะคะทุกคน เป็นนั่งยองสองเนาะ แล้วก็สามารถอาบน้ำได้ด้วย อ่า แล้วก็อีกสองห้องก็จะเป็นชักโครกค่ะ เป็นชักโครกก็สามารถอาบน้ำได้ด้วยเหมือนกัน ก็เป็นห้องน้ำทั้งหมดสี่นะคะ ชักโครกสอง แล้วก็นั่งยองสอง ห้องอาบน้ำห้องใหญ่หนึ่งนะคะ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวการจะพาไปชมวิวนะคะ วิวรอบๆของลานชมดาวกัน นี่ก็จะเป็นวิวข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนกลางคืน ว่าเราจะได้เห็นดาวบนดินกันไหมสวยนะทุกคน วิวหลักล้านเลยอ่ะ สวยจริงทุกคนมาไม่ผิดหวังนะคะ ก็คือช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย มันก็จะเขียวๆหน่อยเนาะ ทุกอย่างเขียวหมดเลย เห็นไหมคะ นี่ รอบๆเขียวหมดเลย ดูแล้วสบายตามากเลย ส่วนนี่ พอมาถึงก็ถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ วิวสวยนะคะ วิวด้านล่าง ส่วนเต็นท์เรานะคะทุกคน นี่เลย <laughs> เกือบได้เหมาลานนะคะทุกคน วันนี้มีสองบ้านนะคะ อีกบ้านหนึ่งของพี่เขาอยู่ตรงศาลาข้างห้องน้ำ ส่วนของเราก็เลือกตรงนี้เลย
นี่ค่ะ จูดของเราอยู่นี่ ใต้ต้นสน นี่นะคะ นี่คือครัวเล็กๆ ครัวเล็กๆของยายทิพย์นะคะ สวยงาม โอ๊ย ตำเตาะ รอบๆ นี่คือบ้านของเรานะคะ จุ๊บ บ้านของเรา สวยมาก ทุกอย่างเขียวไปหมดเลย นี่คือครัวของเราจ้า เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มมาม่าเป็นข้าวเที่ยงตอน สี่โมงเย็นจะห้าโมงแล้วนะคะทุกคน
แห้งติเนี่ย ฮะ
น้ำหลากมันอืด มานั่งนั่งเผื่ออ้วน ที่ได้บรรยากาศ
เอาไปนั่งกินเลยโอ้สุดยอดเลยนะ
โอ้เห็นปลาใบวะ นี่คือข้าวเที่ยงของเรานะคะ กับอาหารราคาหลัก หลักสิบไหม ไม่ถึงสิบ <laughs> ค่าหลักสิบ กับวิว
วิวหลักล้านครับ
วิวหลักล้าน บรรยากาศโคตรดี โห เป็นบาง บางจุด บางจุดเป็นหมอกไหลๆ
หลายๆยัง <laughs>
ไหลๆ ไหลๆ
นึกว่าตกโค้งนะ
หืม เป็นหมอกไหลๆ น่ะเห็นบ่คุณนะ เป็นหมอกไหลมองนั้นก็หมอกดิน
ฟังพุ่นน่ะมันจังมีหลายเขามันหลายวันนี้เราได้ชาบูหมูกระทะ <laughs> ทานนะครับเย็นนี้
มาค่ะ มาทานข้าวเย็น เย็นไหม ไม่เย็นนะ มืดเลย <laughs> วันนี้ได้เมนูสุดหรูค่ะ หรูกว่าอยู่บ้านเลย ชาบูหมูกระทะ แต่ว่าอาจจะไม่เห็นหม้อเนาะ เพราะลมแรง <laughs> กลัวไฟดับ มาค่ะ ลุยกันเลย ก่อนจะได้ไปบรรทม
อากาศเย็นสบายนะคะทุกคน ลมไม่ถึงกับแรง
พอดีครับพอดี
พอดีเลยค่ะ เย็นสบาย เรามาลุ้นกันว่าคืนนี้ น้องฝนจะมาไหม หลังจากตอนบ่ายมาแล้วนะคะ รอบนึงน้องฝน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงจะเจ็ดโมงแล้วเนอะทุกคน ก็จะพามาดูบรรยากาศอ่ะ ฝั่งโน้นนะคะ นู่นทุกคนเห็นอะไรไหม ทะเลหมอกค่ะ อ่ะ เดี๋ยวการพาไปชมทะเลหมอกนะคะ อยู่ในกล้องจะเห็นไหมอ่ะ ในกล้องจะเห็นไหมเห็นสวยไหมทุกคน ของจริงสวยมากทุกคน อืม คุณเห็นไหม ในกล้องเห็นไหมเนี่ย ของจริงอย่างสวยอ่ะทุกคน สวยมากทุกคนดูนะ ดูวิวนะทุกคน อืม สวยจริงๆ สวยจริงๆ
เช้านี้เราได้อะไรทานครับ
ไก่ย่างชาโคค่ะ <laughs> หน้าไม่ล้างนะตื่นขึ้นมา
ไฟแรงไปนิด
ข้าวก่อนเลย ไก่ย่างชาโคแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วค่ะทุกคน
ครับมามาทานข้าวด้วยกันครับ
อากาศเย็นดีสบายสบาย ไม่มีแดด <laughs>